Ele ficou, porque eles são muito torto, né? Igual. Tá morto, Luca. Seu pai tá mal-humorado, hein? Eu falei pra ele, ô Mauro, você tá chato, meu. Tá chato, vai.
สวัสดีนะคะทุกค น
Tá fazendo filme.
วันนี้ลัดดาอยู่อิตาลีนะคะ จะไลฟ์พาเพื่อนๆชมโคลอสเซียมนะคะ
Aí eu falei, Mauro, você tá chato.
โคลอสเซียมที่อิตาลีนะคะทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันมาได้นะคะ วันนี้ลัดดาพาชมโคลอสเซียม ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งในมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่นะคะทุกคน ซึ่งที่นี่นะคะโคลอสเซียมนี่นะคะทุกคน
Ô, Leonardo,
มีอายุ 1,900 ปีนะคะทุกคน
Aqui, ó, aqui é demais, ó. Olha, bem na entrada dos caras.
เห็นไหมคะ สวยงามมาแล้ว ใครอยากดูของจริงไหมคะ มาเลยค่ะ ตามมาค่ะ เข้ามาเลยนะคะ ทักทายกันได้นะคะทุกคน ทักทายกันได้ ดูคนค่ะ คนจะเยอะมากนะคะ คนอยู่ชั้น1ชั้น2อันนี้ชั้น1นี่ ชั้น1ชั้น2ชั้น3นะคะ สถานที่แห่งนี้จุคนได้อยู่ที่ 50,000 ถึง 80,000 คนนะคะ เป็นสนามประลองต่างๆนะคะ ในสมัยเก่าที่แล้วนะคะ ไม่ทราบว่ามีใครได้ยินเสียงไหมคะทุกคน ใครได้ยินก็เข้ามาได้นะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะทุกคน ดูค่ะ คนเยอะมาก
Depois eu quero uma minha e uma do Luca. Hã?
คนเยอะมากนะคะ COLOSSEUM ITALY ค่ะทุกคน
Vai. Tira do Luca agora e depois uma minha.
ผู้ใหญ่ เสียเข้ามานะคะ 18 คน แล้วก็เด็ก2นะคะ เด็กแค่2ยูโรนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ จริงๆ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เอาไม้เข้ามา ตรงมีพื้นไม้นะคะทุกคน ตรงนั้นน่ะ มีพื้นไม้อยู่แต่มันก็ผุไปตามกาลเวลานะคะ ผุไปตามกาลเวลาค่ะทุกคน ไม่ทราบมีใครได้ยินเสียงไหมคะ นี่ลัดดาอยู่นี่นะคะ นี่ข้างหลังจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ข้างบนนะคะ 1,900 ปีก็ถือว่าอยู่ได้นานนะคะทุกคน ถือว่าอยู่ได้นานมาก แล้วก็ในสมัยในที่มันสามารถแข็งแกร่งได้ประมาณนี้นะคะทุกคน
Vai, uma minha agora, vai. Tira uma minha.
ใครเข้ามาชมลัดดาก็เหมือนได้เข้ามาชมจริงเลยนะคะทุกคน เหมือนได้เข้ามาชมของจริงตามลัดดามาเลยนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะทุกคน ดูคนเยอะมากเลยนะคะ คนจะเยอะมาก รอบเลยนะคะทุกคน รอบไปเลยเห็นไหมคะนู่น สามารถรอบไปเลยนะคะ สวยไหมคะทุกคนพิมพ์มาบอกหน่อย เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะทุกคน อยู่อิตาลีค่ะ พาทัวร์อิตาลีค่ะ ข้างบนนั่นค่ะ นะกำลังไลฟ์อยู่นี่หล่อนดูของจริงเปิดเข้าไปชมไลฟ์เลยแล้ว บอกเข้าไปชมไลฟ์นู่นกำลังดูของจริง กำลังไลฟ์ให้คนดูอยู่ สวยมากนะคะทุกคน สถานที่แห่งนี้นะคะ สร้างใน ตอนนี้มีอายุ 1,900 ปีแล้วนะคะทุกคน 1,900 ปีแล้ว เก่าแก่มากนะคะ 1,900 ปีแล้ว แล้วก็สวยงามมาก และถือว่าเป็นการสร้างที่ ได้ไวมากนะคะทุกคน เพราะว่าใช้เวลาในการสร้างแค่ 8 ปีเองนะคะทุกคน 8 ปี 8 ปีก็สำเร็จออกมานะคะ แล้ว ถือว่าสร้างได้เร็วมาก เพราะว่าในสมัยนั้นเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่มีมาก ยังไม่ทันสมัยมากเท่ากับสมัยนี้นะคะ แต่เขาสร้างได้ประมาณนี้ก็โอเคนะคะทุกคน โอเคอย่างมากเลย คนเพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวถึงเยอะมากเห็นคะ นักท่องเที่ยวจะมาชมนะคะทุกคน เป็นสิ่ง หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่นะคะ สวยไหมคะทุกคน สวยแบบโบราณโบราณนะคะนู่นอันนู้น ชั้นลงไปชั้นล่างสุด ข้างชั้นหน้าสุดก็ต้องจ่ายตั๋วอีกราคาหนึ่งนะคะทุกคน จะเข้าไปอารีนาก็ต้องจ่ายตั๋วค่ะ เห็นไหมจะมีคนอยู่รอบเลยนะคะทุกคน มีคนอยู่รอบเลยนะคะ สวยงามไหมคะ
Papi, mi sa che l'imperatore stava.
No, quello dell'imperatore mi sa che era quello lì dove c'è tutta quella gente là.
ไม่ทราบว่าคอมเมนต์เขียนได้หรือเปล่าคะทุกคน เขียนคอมเมนต์ทักทายมาหน่อยนะคะ เพราะไม่เห็นใครเลยอะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ
No, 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 lo facciamo, sì, lo facciamo per tenere la gente buona.
ข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวรอคลิปเต็มนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ชมคลิปเต็ม นี่ดูข้างบนนู่นชั้นบนสุดนู่นนะคะ นู่นมีชั้นหนึ่งนะคะทุกคน ดูค่ะ สิ่งก่อสร้าง ที่เก่าแก่ประติมากรรมที่สร้างในสมัย ตอนนี้ 1,900 ปีแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะสามารถปล่อยน้ำเข้ามาจริงได้นะคะ เวลาเขาประลองแล้วก็ให้เห็นความ อุดมสมบูรณ์ทางทะเลทางอะไรอย่างเงี้ยการต่อสู้ทางทะเลอะไรอย่างเงี้ยเขาจะปล่อยน้ำเข้ามานะคะทุกคนปล่อยน้ำเข้ามาแล้วก็สามารถมีเรือนำเรือจริงเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงที่เฟื่องฟูแล้วก็ตอนนั้นที่ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ตรงหินนั้นเป็นที่รองรับของเป็นเวทีประลองนะคะ แล้วก็เคยเป็นที่ประหารนักโทษนะคะทุกคน ตรงเนี้ยเคยเป็นที่ประหารนักโทษด้วยนะคะ ทุกที่ทุกจุดนะคะ จะมี story นะคะ มี story มีเรื่องราวหมดเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นคล้ายๆเป็นกลางแจ้งอะ เหมือนกับสนามกลางแจ้งอะ
Ayoko ano. Ayan ate, oh, nakita mo.
สวัสดีค่ะทุกคน 29 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พิมพ์มาทักทายกันได้นะคะ
Ano nagkakasya dito
Hi สวัสดีค่ะ คุณอะไรเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะคะ
Diyan sila naglalaban
คุณทีปกรณ์อ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่อิตาลีค่ะทุกคน อยู่อิตาลีนะคะ ทัวร์อิตาลี 3 คืน 4 วันนะคะทุกคน จะพาเที่ยวหลาย ๆ ที่ เดี๋ยวจะทยอยคลิปให้ดูให้ลงให้เรื่อย ๆ นะคะทุกคน จะทยอยคลิปให้ชมไปเรื่อย ๆ นะคะ ตอนนี้ชมคลิปสั้นไปก่อนนะคะทุกคน การที่จะเข้ามาได้ต้องมีการสแกนกระเป๋านะคะ ตรวจกระเป๋าหลายรอบมาก ตรวจ 3 จุดค่ะทุกคน ดูคนค่ะ สังเกตคนนะคะ เห็นคนไหม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวซูมนิดนึง นู่นค่ะ คนจะอยู่รอบนะคะ เป็นนี่ค่ะกลางแจ้งนะคะทุกคน รอบเป็นวงกลมเลยนะคะ ชั้นล่างที่คนอยู่ตรงนั้นนะคะเนี่ย คนอยู่ตรงนั้นต้องเสียอีกรอบหนึ่งค่ะ เสียบัตรอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ เสียเราจะอยู่ได้แค่ชั้น 1 ชั้น 2 นะคะทุกคน ประเทศอิตาลีค่ะ
Es que lo va llevando a uno, no tiene otra salida. Por ejemplo, de aquí para allá no se puede cruzar. La única opción es hacia allá.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ร้อนมากนะคะทุกคน ร้อนมากมากมายเลยอะ ไม่ใช่มากธรรมดานะคะ 37 องศานะคะ แทบเป็นลมนะคะ เดี๋ยวคลิปเต็มแล้วก็คลิปเต็มคลิปอื่นๆก็สวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะทยอยลงให้ชมนะคะทุกคน คนจะมาเรื่อยๆนะคะ เป็นรอบๆนะคะ ทักทายกันนะคะลัดดาไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยนะคะทุกคน นานมากไม่ได้ไลฟ์ค่ะ วันนี้ก็เลยมาไลฟ์ที่อิตาลีนะคะ พาเพื่อนๆมานะคะ ใครตามชมคลิปลัดดา ลัดดาเหมือนกับได้มาเที่ยวอิตาลีด้วยกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยคลิปให้ลงค่ะทุกคน ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ ต้องโอเคนะคะ จะต้องลงแล้วนะคะ เพราะเดินขึ้นมาเหนื่อยนะคะทุกคน เดินมา ยะยะวัชกูวัชกูเชิญเชิญเชิญยะ คนเยอะมากนะคะ โอเคนะคะทุกคน เจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะทุกคนคะ ใครยังไม่ได้ชมก็ย้อนหลังดูนะคะ เดี๋ยวลัดดาจะให้ชมอีกหลายๆ คลิปเลยนะคะทุกคน ดู โอ้ยลมเย็นเริ่มมาแล้วค่ะ ร้อนมาก ต้องเอาน้ำลมลมประโลมประโลมใส่ตัวเลยค่ะ 37 องศาค่ะทุกคน ร้อนมากค่ะ เจอกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ คนจะเยอะมากนะคะ คนพลุกพล่านเยอะมาก บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ